วิธีเข้ารับการจองคิวออนไลน์ของเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ ก็ให้เข้ามาที่ตรงเมนูจองคิวขอรับบริการ นะครับ ล่วงหน้าเท่านั้นเองครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับ ที่เมนูนะครับจองคิวล่วงหน้าก็จะเข้าสู่ หน้าแอปนะครับในการจองคิวนะครับ โดยจะมีเมนูในหน้าแอปเนี้ยอยู่ สาม อันก็คือ นะครับจองคิวบัตรประชาชน แล้วก็จองคิวทะเบียนราษฎร์ แล้วยกเลิกการจองคิวนะครับ ในจองคิวบัตร ประชาชนนะครับ ที่หน้านี้จะมีอยู่ สี่ ปุ่มครับ คือปุ่มจองคิวล่วง จองคิวบัตรประชาชน แล้วก็เช็คดูวันที่เพื่อจองคิวบัตร แล้วก็ค้นหาดาวน์โหลด แล้วก็เจ้าที่ดูแลดูรายละเอียดนะครับ ส่วนในทะเบียนราษฎร์ก็เหมือนกันครับ ก็คือจองคิวทะเบียนราษฎร์เช็คดูวันที่เพื่อจองคิวทะเบียน ค้นหาเอกสารดาวน์โหลด เจ้าที่ดูแลรายละเอียดนะครับ ส่วนที่ สาม เป็นการขอยกเลิกการจองคิว นะครับ ว่าที่เราจองคิวมาแล้วเราขอยกเลิก แล้วก็ค้นหาดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดนี้ได้ ก็มี สาม เมนูนะครับ ช่วงเวลาในการรับจองคิวนะครับ จะมีอยู่ สี่ ช่วงเวลา คือระหว่าง เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจำนวน หก คิวนะครับ แล้วก็ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาจำนวน หก คิว สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจำนวน หก คิว สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาจำนวน หก คิวนะครับ เพราะนั้น ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาในการที่จะต้องเข้ามาจองคิวนะครับ ถ้าใครเกิน เป็นคิวที่เจ็ดก็ต้องไปคิวอื่นคิวเวลาอื่นต่อไปนะครับ แล้วก็หมายเหตุนะครับ สามารถ จองคิวขอรับบริการล่วงหน้าได้ภายใน สิบห้า วันช้าสุดไม่เกิน สิบหกนาฬิกาก่อนวันเข้ารับบริการ แล้วกรุณาแจ้งวันเวลานะครับ หรือเปิดจากเอกสารที่จองคิวในแอปกับเจ้าที่เมื่อเข้ารับบริการนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ดู หากประสงค์ จะยกเลิกการจองคิวที่ได้บันทึกไว้ก็ไปที่เมนู นะครับ ยกเลิกการจองคิวนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเหตุนะครับ เพราะนั้น ใครที่จะมาจองคิวก็ให้ดูเลือกดูเวลานะครับ ในแต่ละคิวด้วยว่าเกินคิวไหม นะครับ วิธีการจองคิวนะครับ เมื่อเราเปิดหน้าแอปขึ้นมานะครับ เราก็จะพบว่า มีจองปุ่มแรกมีจองคิวนะครับ อันดับแรกขอให้ทุกคนนะครับที่จองคิวต้องเช็คดูวันที่เพื่อจองคิวก่อนนะครับ การเช็คดูวันที่นะครับ เพื่อก่อนที่จะจองคิวนะครับ เราก็ มาคลิกที่ปุ่มที่สองนะครับ เช็คดูวันที่เพื่อจองคิว คลิกเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นมีวันที่นะครับ สมมุติว่าเราจะจองคิววันที่ ยี่สิบสอง เราก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ให้ให้เป็นคศนะครับ นะครับ ให้เป็นปีคศเพราะว่าใน Google Form เป็นปีคศครับ นะครับ ทีนี้เราดูปุ๊บอ๋อวันนี้ไม่มีแสดงว่า วันที่ยี่สิบสองเนี่ยไม่มีคิวไม่มีใครจองคิวไว้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะดูเช็ควันได้ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิด เช็คแล้วสมมุติว่าเป็นวันที่ยี่สิบนะครับ เราพิมพ์เลยยี่สิบทับสามทับสองศูนย์สองสาม โอ้นี่ครับเห็นไหมครับวันที่ยี่สิบ นี่เราก็ดูเลยครับ วันที่สิบมีมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดคิวนะครับที่จองนี้เรามาดูเวลาครับ อ๋อสิบโมงมีจองแค่คิวเดียวแต่ถ้าเกิดเก้าโมงถึงสิบโมงสามสิบนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็เกินแล้วครับ พอเกินปุ๊บเราก็ต้องไปคิวที่สิบโมง นะครับเพราะนั้นก็ขอให้มาดูตรงนี้นะครับวิธีการดูคิวดูนะครับไอ้เวลาที่จองคิวว่าจะทับซ้ำกันไหม นะครับก็พิมพ์นะครับวันที่แต่ขอให้เป็นคศนะครับ อย่าเป็นอย่าเป็นปีพศนะครับเพราะใน Google Form เขารับเป็นคศ นะครับ ก็เช็คดูตรงนี้เท่านี้เองครับก็สามารถที่จะเลือกคิวในการที่จะ เข้ามาจองนะครับในตามเวลานี้ ครับ พอเช็คดูแล้วเราก็จะมาจองคิวได้นะครับ ทีนี้เราจะจองคิวแล้วก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มจองคิวครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้ครับ รหัสผ่านนี้เป็นรหัสผ่านที่เราต้องรู้เองอย่างคนอื่นรู้นะครับ นะใส่ไปจะมีสี่ตัวไม่เกินสิบตัวนะครับ แล้วก็คลิกที่จองคิว นะครับแล้วเอกสารอ่านดูว่าจะต้องเตรียมมาอะไรบ้างแล้วใส่ชื่อสกุล บ้านเลขที่ ถนน ตำบล อำเภอจังหวัด แล้วก็เรื่องที่จะนะครับจอง นะครับแล้วก็ใส่วันที่นัด ตรงวันที่นัดตรงนี้นะครับนะถ้าเป็น นะครับ Android เราจะคลิกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลือกได้วันที่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็น นะครับ iPhone จะต้องพิมพ์เอง แต่ขอให้พิมพ์เป็นคศนะครับนะอย่าพิมพ์เป็นพศนะครับให้เป็นคศ นะครับ และเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเวลานัดนะครับเวลานัดเนี่ย เราต้องไปดูในเช็ควันที่เวลาก่อนนะครับแล้วถึงมานัดตรงนี้ได้ เพราะว่าช่วงเวลานะครับเราจะให้ นะในแต่ละช่วงนี้นะครับอย่างละหกคิวนะครับ อันนี้ก็เข้าไปดูเวลาก่อนแล้วก็มาเลือกนัดตรงนี้นะครับ แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ อันนี้ใส่เบอร์ศัพท์ แล้วใส่ชื่อไลน์ตรงชื่อไลน์นี้ถ้าใครนะครับไม่รู้จักชื่ออะไรตัวเองก็เปิดเข้าไปดูวิธีการเช็คชื่อไลน์ตัวเองนะครับแล้วใส่ตรงนี้แล้วก็กดส่งเพียงเท่านี้ก็เป็นเรียบร้อยในการที่จองคิวแล้วครับ เมื่อเรานะครับได้ทำการจองคิวแล้ว เราอยากจะค้นหาเอกสารหรือดาวน์โหลด นะครับงานที่เราจองคิวไว้ เราก็นะครับเข้าไปที่ปุ่มค้นหาเอกสารดาวน์โหลด แล้วอย่าลืมรหัสผ่านของเรานะครับที่เราลงไว้เราคลิกเข้าไป นี่ครับ เราก็พิมพ์รหัสผ่านของเราที่เรา นะครับลงไว้ในจองคิว ครับตามที่เรานะครับได้ลงไว้ แล้วเรากดค้นหา นะครับนี่ข้อมูลการจองคิวก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลื่อนดูได้ ครับเราก็เลื่อนดู นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับ เอกสารเราก็ จิ้มนำนิ้วจิ้มนะครับแล้วกดเปิด นี่ครับเอกสารเราก็จะขึ้นมา เราก็สามารถที่จะนะครับเห็นตัวอย่างเอกสารได้แล้วเวลาไปหาเจ้าหน้าที่ก็ยื่นเอกสารเนี่ยครับให้เจ้าที่ได้ดูนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าจะดาวน์โหลดก็กดปุ่มที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับกดได้เลยก็จะดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะค้นหาเอกสาร ที่เรายื่นคำร้อง จองคิวล่วงหน้านะครับ โดยพิมพ์รหัสผ่านลงไปแล้วก็ จะขึ้นมาเลยรหัสผ่านนี้ก็ขอให้เป็นนะครับความลับส่วนตัวนะครับ อย่าให้คนอื่นนะครับเข้ามา ได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะรู้ลำดับคิวของเรานะครับได้ว่าคิวที่เท่าไหร่นะครับในกรณีที่จะขอยกเลิกการจองคิวนะครับเราก็มาที่นะครับแท็บเมนูขอยกเลิกการจองคิวนะครับกดเข้าไป เห็นครับจะมีอยู่นะครับสาม ปุ่มปุ่มแรกก็คือ เป็นการกรอกยกเลิกการจองคิวนะครับ ก็คือใส่วันที่ครับถ้าเป็น Android ก็สามารถเลือกได้ นะครับถ้าเป็น iPhone ก็ต้องพิมพ์เป็นคศนะครับ แล้วก็ขอยกเลิก เรื่องที่เรายกเลิกอะไรระหว่างบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านนะครับแล้วใส่ชื่อสกุลบ้านเลขที่ถนนตำบล อำเภอจังหวัดและเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อไลน์นะครับ นะครับชื่อไลน์นี้ก็ถ้าใครนะครับที่ว่า ค้นหา ไม่ไม่ ไม่เป็นนะครับ ก็สามารถเปิดดูวิดีโอนี้ได้ แล้วก็ นะครับให้พิมพ์นะครับ เวลา วันเวลาที่เอ้วันที่นัดครับ ว่าวันที่เท่าไหร่ลงไปเช่นเนี่ยครับ สิบ มีนาคม สองห้าหกหก แล้วก็พิมพ์เหตุผลที่ยกเลิกนะครับ แล้วก็การยกเลิกเนี่ยนะครับ ต้องยกเลิกล่วงหน้าได้ช้าสุดไม่เกิน สิบหกนาฬิกาก่อนวันเข้ารับบริการนะครับ และทีนี้ที่สำคัญก็คือคือตรงชื่อครับ ชื่อสกุลเนี่ยครับ ถ้าพิมพ์เข้าไปแล้วต้องจำให้ได้นะครับ ว่าพิมพ์นาย นางสาวอะไรขึ้นต้นเปล่าคือต้องจำให้ได้เพราะเราจะใช้ชื่อสกุลนี้ครับ เป็นการค้นหาข้อมูล นะครับ เพราะนั้นชื่อสกุลนี้จำให้ได้ว่าพิมพ์เป็นวรรคเท่าไหร่ พิมพ์นายชื่อแล้วก็เว้นวรรคเคาะเว้นวรรคกี่ครั้งและสกุลนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการค้นหาข้อมูล นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ปิดครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะค้นหานะครับ เราก็ คลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์ชื่อสกุลของเรานะครับ เข้าไปตรงนี้อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่าง สังเกตนะครับว่าวรรคเท่าไหร่และเท่าไหร่ต้องให้ถูกนะครับ นายนางสาว ถ้าพิถ้าใส่ชื่ออย่างเดียวก็ไม่ออกนะครับ ก็ต้องให้ถูกต้องแล้วก็กดค้นหา นะครับ ถ้าถูกต้องข้อมูลก็แสดงขึ้นมาเนี่ยครับ เราขอยกเลิกเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถที่เราที่จะดูนะครับ ข้อมูลของเรา นะครับ เลื่อนดูข้อมูลของเรา นะครับ ดูได้ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วกดเปิดครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เรายกเลิกนะครับ เข้ามานะครับ เจ้าที่ก็จะเห็นด้วย นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการยกเลิกการจองคิวนะครับ